อันดับ สี่ ของต้องมีถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาจริง ๆ เคยคิดไหมครับ ถ้าวันหนึ่งเกิดภัยพิบัติขึ้นจริง ๆ สิ่งแรกที่หายไปอาจไม่ใช่อาหาร แต่มันคือน้ำสะอาด มีของหลายอย่างที่เราคิดถึงเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน แต่มีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ลืมคิดทั้งที่มันสำคัญที่สุด น้ำดื่มสะอาด ไม่ว่าจะน้ำท่วมใหญ่ ดินถล่มแผ่นดินไหว หรือแม้แต่สงคราม น้ำประปาคือสิ่งแรก ๆ ที่พัง ทั้งท่อแตก น้ำขุ่น น้ำหาย น้ำเน่า หรือโดนตัดไปดื้อๆ คุณอาจเหลืออาหาร แต่ไม่มีน้ำสะอาดแม้แต่หยดเดียว แอดอยากให้ชาวไทยมิธลองนึกภาพตามนะครับ เหตุการณ์อย่างเชอร์โนบิล หรือสงครามในกาซายูเครน เบื้องคนติดอยู่ในตึกหลายวัน สิ่งที่พวกเขาหาไม่เจอเลย ไม่ใช่ข้าว แต่คือน้ำสะอาดที่ไม่ปนเปื้อนสารพิษ และนั่นแหละที่ทำให้คนอ่อนแรงเร็วกว่าสิ่งอื่นใด เพราะร่างกายมนุษย์อยู่ได้ สาม สัปดาห์ถ้าไม่มีอาหาร แต่ถ้าไม่มีน้ำแค่ สาม วันก็เริ่มสั่น หายใจติดขัด และอาจเสียชีวิต ถ้าเราต้องมีสิ่งหนึ่งติดตัวไว้เสมอ แอดบอกเลยว่านั่นคือน้ำ แต่เราจะพกน้ำเป็นขวดๆได้กี่ลิตรกันเชียว นั่นแหละที่ทำให้แอดไม่กล้าเสี่ยงเลยแม้แต่นิดเดียว และถ้าวันนั้นมาถึงคุณจะหวังพึ่งโชคชะตา หรือเตรียมของง่ายๆ ที่แอดพกไว้แล้ว นี่แหละเหตุผลที่แอดจัดให้เจ้านี่อยู่ในอันดับ สี่ แบบไม่มีใครมาแทนที่ได้ เครื่องกรองน้ำพกพา PACCOONE ใช้ได้กับน้ำธรรมชาติ น้ำบ่อ น้ำขัง หรือน้ำที่คุณไม่มั่นใจ กรองได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน เล็กพอจะกรองแบคทีเรีย ตะกอนโลหะหนักกลิ่น สี และรสที่เปลี่ยน ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ใช้แค่แรงดูดหรือแรงโน้มถ่วง ก็พร้อมดื่ม ใช้งานได้ยาวถึง สี่พัน ลิตร หรือเทียบเท่าน้ำขวง แปดพัน ขวด หนักแค่ ห้าสิบ กรัมเท่านั้น ใส่ไว้ในเป้ ไม่เกะกะ ไม่กินที่ แอดใส่มันไว้คู่กับไฟฉาย ยา และวิทยุฉุกเฉินในกระเป๋า go bag ของตัวเองเลยครับ และที่สำคัญ ชาวไทยมิธไม่ต้องรอให้เกิดภัยพิบัติแล้วค่อยหาซื้อ เพราะว่าวันนั้นมันอาจสายเกินไป ลิงก์สำหรับซื้อแอดใส่ไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วครับ ราคาหลักร้อย แต่คุณค่าที่มันให้ในวันที่วิกฤต มันไม่สามารถตีราคาได้เลย ใครที่ติดตามโปรเจกต์ สิบ ของต้องมีรับมือภัยพิบัติ เรามาถึงอันดับ สี่ แล้วนะครับ และถ้าอยากดูของชิ้นอื่น ๆ ที่ผ่านมา แอดรวมไว้ในเพลย์ลิสต์ไทยมิธให้ครบหมดแล้ว ของบางอย่างคุณไม่ได้ใช้มันทุกวัน แต่วันที่ต้องใช้มันอาจเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยให้คุณหรือคนที่คุณรักรอดชีวิต มันอาจไม่ใช่ของที่คุณใช้ทุกวัน แต่ถ้าวันหนึ่งมันช่วยชีวิตคุณได้ นั่นแหละคือเหตุผลที่มันอยู่ในอันดับ สี่